สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันประสาพ่อลูก อยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom นะครับ วันนี้จะพามาดู ว่า แลนด์มาร์คอันที่เขาเพิ่งจะแก้ไข บั๊กไปนั้น หอชมจักรวาลดาวลูกกวาด มันจะมีประสิทธิภาพคุ้มค่าราคาการสร้างมันไหม ไอ อันเนี้ยครับประสิทธิภาพของมันเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า มันจะเพิ่มปริมาณเหรียญที่ได้รับเมื่อจบการต่อสู้ อันนี้ผมอัพมาเวลห้าแล้ว มันได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยว ผมจะมีอีก ไอ ดี หนึ่งเป็น ไอ ดี ของคุณลูก เขายังไม่ได้สร้าง ไอ้นี่ที เดี๋ยวจะไปเก็บที่ ฉาก เดี๋ยวนะ เราจะไปฉาก ที่มัน วิ่งแล้วไม่มี อ่า ที่มันเล่นแล้วไม่มีฉากวิ่งให้ เก็บเหรียญมันจะได้ นี่ ฉากนี้ แปดขีดยี่สิบเก้า โอ้ สงสัยมันเพิ่มมาแล้ว เพราะว่า อ่า ของคุณลูกอ่ะ ไอเหรียญตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ปึ๊บ อันนี้คือของคุณลูก นี่จะเห็นว่า ไม่ได้สร้างแลนด์มาร์คอันเมื่อกี้ที มันจะได้ หนึ่งห้าหนึ่งสาม แล้วทีนี้ของผมมันสร้างมา เพิ่มไป สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งห้าหนึ่งสาม ก็บวกไป หนึ่งห้าหนึ่ง ก็เป็น หนึ่ง หก หก สี่ นี่ หนึ่งหกหกสี่ เป๊ะเลย ก็คือว่ามันเพิ่มให้ ตรงนี้เลยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของคุณลูกกันก่อน ว่ามันจะได้ตามนั้นจริงไหม หนึ่งห้าหนึ่งสาม นะครับ อันนี้ของคุณลูก ที่ไม่ได้สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเงินที ก็ ไปเร็วๆ มันจะกระตุกกระตุกหน่อยเพราะว่าเร่งความเร็ว อันนี้ ไอ ดี คุณลูกนะครับ ยังไม่ได้สร้างแลนด์มาร์คที จบฉากมันควรจะได้เหรียญ หนึ่งห้าหนึ่งสาม อ่า หนึ่งห้าหนึ่งสาม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน ของผมสร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราลองมาดูว่ามันจะได้ตามนั้นจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวตัดฉากไปตอนจบเลยดีกว่านะครับ เสียเวลา อ่ะ โอเค บอทได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ อะไรนะ หนึ่งหก อะไร หนึ่งหกหกสี่ อะไรหรือเปล่า นี่ หนึ่งหกหกสี่ อ่ะ มันเพิ่มมาให้บาทหนึ่ง ก็ถือว่า ตรงตาม คำอธิบายของเขานะครับ ว่าจะได้เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้ เรามาดูกันว่าไอเนี่ยเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ตังค์เพิ่มมาแค่ร้อยนิดๆถ้าเกิดคุณลงฉากที่มัน ได้เงินสัก สองพัน คุณก็จะได้ สองร้อย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าฉากหลังๆ มันจะ drop เงินกันเยอะสักแค่ไหน อันนี้คือไกลสุดแล้ว เนี่ย สองพัน stamina ก็ ยี่สิบเก้า เออ คือถ้าเกิดคุณคิดว่าจะมาฟาร์ม เงิน เขาบอกเลยว่า ไม่คุ้มเลย เพราะว่าแค่ค่าสร้างก็สองแสนแล้ว เนี่ยคุณมาเก็บเล็กเก็บน้อย ตรงนี้ในแต่ละฉากเราจะได้เงินเพิ่มมาจากแลนด์มาร์ค ที่อัพไว้เวลห้านะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยนิดๆ ถ้าเกิดว่าเราไป ฉากหลังๆที่มันได้เงินตรงนี้สัก สองพัน กว่าๆ เราก็จะได้ เงินจากแลนด์มาร์คมาก็ประมาณ สองร้อย แล้วถ้าเกิดว่าเราอัพแลนด์มาร์คจนเต็ม เวลสิบก็จะได้ มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มขึ้นนะนะ ก็จะได้ ประมาณ สี่ร้อย อ่ะ ทีนี้ผมลองคำนวณดูคร่าวๆ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นด่านสูงๆ เราก็ได้เงินโบนัสจากแลนด์มาร์คมาฉากละ สี่ร้อย แล้วก็วันหนึ่งอ่ะ เราลงฉากได้ เนี่ยผมตีให้มากๆเลย ก็คือ ยี่สิบ ครั้ง ก็เท่ากับว่าเราจะได้เงินเพิ่มจากแลนด์มาร์คต่อวัน แปดพัน อ่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เท่านี้หรอก แต่นี้เราตีเป็นตัวเลข ให้คำนวณดู แล้วทีนี้ค่าสร้างแลนด์มาร์คก็คือ สองแสน สองแสน เนี่ยยังไม่ได้ คิดค่าอัปเกรดเลยนะ ก็ สองแสน มาหาร แปดพัน ก็เท่ากับว่าเราต้องเล่นเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า วัน จึงจะได้ ทุนคืนค่าสร้างแลนด์มาร์ค ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะ <laughs> มันยังจะมีค่าอัปเกรดอีก ก็ตีคร่าวๆก็คือว่า เดือนนึงอะครับ ถ้าอัพจนเต็มแล้ว แล้วก็ อ่า น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ เดือนหนึ่ง ก็เป็นสองเดือนกว่าจะได้คืนทุนค่าสร้าง แล้วก็ค่าอัปเกรด จนเต็มเวลสิบอ่ะนะ ก็ตีไว้ว่าสองเดือน หรือถ้าเกิดใครอัพไว้แค่เวลห้า ก็อาจจะต้อง ใช้เวลานานกว่านี้ก็อาจจะเป็นเดือนนิดๆซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไร ด้วยเช่นกันแต่สำหรับตัวผมเดี๋ยวคงจะไปอัพให้เต็มเวลสิบเลยเพราะว่าดูในระยะยาวแล้ว มันก็ พอช่วยได้บ้าง แต่จริงๆอ่ะเงิน เอ็ม นึงอ่ะ เราส่งนก วันเดียวก็ได้แล้ว <laughs> ถ้าขยันขยันกดหน่อย เออ เดี๋ยวก็นะ อัพอัพไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบน้องกระเป๋าด้วย นี่ น้องกระเป๋าน้องกระเป๋าอยู่ไหนน้องกระเป๋านี่น้องกระเป๋าเวลเต็มแล้วเวลสิบสองอ่ะเดี๋ยว ไปดูน้องกระเป๋าความสามารถมันนิดนึงก่อน น้องกระเป๋า แอบ มันจะ เดี๋ยวนะมันจะบอกว่าเก็บเหรียญด้วยอ่ะ แปดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอเนี่ยตอนแรกผมก็งงมันคืออะไรเราจะได้เงินเยอะขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอไม่ใช่นะครับไอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ เราจะมีโอกาสเวลาเราตีศัตรูตามด่านอ่ะมันจะมีโอกาส drop เหรียญมาเพิ่มให้เราด้วยในโอกาสอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าคือมันจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะ drop เหรียญเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันดูว่าไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะได้เหรียญสักเท่าไหร่ อันนี้หนึ่งหกหกสี่นะแล้วทีนี้อ่ะเราก็ใส่น้องกระเป๋าไปแล้วทีนี้ลองไปดูกัน เดี๋ยวนี้จะลองสังเกตดูนะว่าเวลามันตีมอนตายอ่ะ เนี่ยมันจะได้เหรียญมาเลย
그분을 위해.
อ่ะพอมอนตายมอนตายมันก็จะได้เหรียญมาเลย ก็คือว่าไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ drop น่าจะ drop เกือบทุกตัวแหละ ถ้าไม่โชคร้ายจริงๆแต่ว่าดูมัน drop มากระปิดกระปอยมากเลยตัวละสองบาทสี่บาทนี้
그분을 위해.
อืม มัน drop มาเป็นเลขคี่ด้วยแสดงว่ามันสุ่ม drop ด้วย
그분 을 위해.
บางตัวมันอาจจะ ได้ไม่เท่ากัน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดไปลงด่านแบบเวลสูงๆแล้ว ศัตรูเก่งๆมันจะได้เหรียญเยอะมากกว่านี้ไหม อ่ะจบ ได้มาสี่สิบเอ็ด ใช่ไหมเมื่อกี้มันหนึ่งหกหกสี่ ได้มาเดี๋ยวนะ หนึ่งหกหกสี่เมื่อกี้ได้เหรียญมาสี่สิบเอ็ด หนึ่งหกหกสี่เอ๊ะทำไมมันไม่เท่ากันเนี่ย เอออ๋อมันอาจจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้สี่สิบเอ็ดนั้นด้วยหรือเปล่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของสี่สิบเอ็ดก็คือ สี่ใช่ไหม สี่สิบเอ็ดก็เป็นสี่สิบห้า หนึ่งหกสี่เออ งง แต่ก็คือเนี่ยมันมันก็ได้แค่นี้แหละมันก็ได้มานิดหน่อยเอง หรือว่าเราจะไปลงย้ำอีกทีเมื่อรอบนี้มันได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเออ อ่ะเราลองซ้ำอีกทีนะ เมื่อกี้ drop เหรียญมาสี่สิบเอ็ดนะเดี๋ยวเราลองลงอีกทีนึงดูว่ารอบนี้มันจะได้สักเท่าไหร่
그분을 위해
คือถ้าเกิดจบด่านหนึ่งแล้วมันได้เหรียญมาสัก เพิ่มมาสักห้าสิบเนี่ย มันก็ มันก็น้อยนะ เพราะว่าวันหนึ่งห้าสิบเราลงอ่ะเมื่อกี้ที่ที่คำนวณดูตีว่าอย่างมากสุดเราก็คงลงได้วันนึงสักยี่สิบรอบยี่สิบรอบคูณห้าสิบห้าสองสิบร้อยพันได้ตังค์มาแค่พันเดียว มันมันมันโคตรเศษตังค์เลยอะ น้อยมากๆ เออรอบนี้ได้สี่สิบห้า อืมอันนี้มันก็แปลกๆมันไม่รู้คำนวณยังไงแต่ว่ามันมันมันได้ไม่เท่ากัน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไป ฉากที่มัน ยากๆอุ้ยแต่ถ้าฉากยาก แล้วเราเอาน้องกระเป๋าลงแล้วเราจะสู้ไหวไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวลองไปดู อืมฉากไหนดี เดี๋ยวหาแป๊บนึงก่อน เอาเป็นผมจะมาลงฉากนี้แล้วกันนะ เป็นด่านความมืดโอ้ยแต่ตรงนี้มันได้ตังค์น้อยกว่าฉากตรงโน้นอีกอ่ะ เอ คือตอนนี้มาดูด่านเจ็ดมืดนะ มันให้เงินเยอะจริง สองพัน แต่ว่าถ้าเอาน้องกระเป๋าใส่ไปสู้ด้วยเนี่ย ไม่น่าจะสู้ไหว เออมันให้เงินเยอะก็จริงแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราคงไม่เอาน้องกระเป๋าลงอ่ะเพราะว่าแค่ลงธรรมดาด่านพวกนี้ก็แบบ ลากเลือดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็คงจะไปฟาร์ม ด่านปกติที่เราแบบ สู้ปล่อย auto ชิวๆได้ไม่ต้องมานั่งกดอ่ะ แต่ตอนนี้เราจะมาดูว่า มอนอะถ้ามัน อยู่ในฉาก ด่านมืดอย่างเงี้ยมันจะ drop ต่างต่างกันไหมอ่าเราจะมาดูแค่นี้พอ นะทีนี้ก็ใส่น้องกระเป๋าเหมือนเดิม ฉากนี้มันควรจะได้เงินเท่าไหร่นะ แปดเก้าหนึ่งอ่าโอเค อืมเดี๋ยวเรามาดูนะมอนตีตายตัวหนึ่งมันจะได้สักเท่าไหร่ สิบเมื่อกี้มันมาหลายตัวเลยนะ
목마르다고.
อ้าวแย่แล้วฉากนี้มันมีไอ้วิ่งเก็บเหรียญด้วยนี่มีสิบเก้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปลบออกเมื่อกี้มันสิบเก้า อ่ะสิบเก้าตีว่ายี่สิบก็คือร้อยหกสิบ แสดงว่าเมื่อกี้มันได้ตังค์มาร้อยหกสิบด้วยต้องไปลบออก
목마르다고.
끝이다. 도망쳐 보시죠.
อ่ะจบแล้วมีเศษเหรียญกระเด็นมาร้อยหกสิบลบออกก็จะได้สี่สิบห้า
내 적수는 어디 있는가?
ก็ได้ เศษเหรียญมาสี่สิบห้าอีกก็พอๆกันเลย ก็ไม่ค่อยต่าง ก็คงสรุปแล้วว่า ไอ้เจ้าเลนมาร์คครับ สร้างได้ระยะยาวคุ้มเพราะว่าเราสร้างมาแล้วไม่ต้อง ทำอะไรกับมันเลย เราก็เล่นฟาร์มด่านจะใช้สมบัติอะไรมันก็ เรื่องของเราแต่ก็เนี่ยนะประมาณสัปดาห์หนึ่งครึ่งเดือนก็คือคืนทุน เดี๋ยวผมจะไปอัพให้มันเต็มยี่สิบเอ้ยเต็มเวลสิบจะได้เนี่ยเพิ่ม เหรียญมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ตอนนี้ขอไปอัพ <laughs> บ้านคุกกี้ก่อน ส่วนเจ้าน้องกระเป๋า ไม่ต้องไปใส่มันครับ <laughs> ได้มาจากละสี่สิบห้า ห้าสิบหรือต่อให้ได้เป็นร้อยมันก็ดูแล้วไม่คุ้มอ่ะ เพราะว่าฉากหลังๆเราจำเป็นที่จะต้องใส่ค่อนข้างฟูลในการไปฟาร์มด่านหรือถ้าเกิด จะ เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออก ผมก็มองว่ามันมันยุ่งยากเสียเวลาแล้วมันได้ตังค์มาน้อยด้วยเดี๋ยวบางทีเกิดลงด่านแล้วทีนี้ลืมเปลี่ยน สมบัติใส่น้องกระเป๋าไปสู้ด่านยากๆนี่แบบแพ้ขึ้นมานี่เสีย stamina ฟรีนี่รู้สึกขาดทุนมากๆเลยแล้วสรุปนะครับว่าน้องกระเป๋า ไม่ควร ส่วน แลนด์มาร์คหอดูดาวสร้างได้ แล้วก็อัพจนเต็มก็ได้ โอเคคลิปนี้ทดสอบก็คงจะมีเท่านี้ถ้าเกิดใครมี คำแนะนำคอมเมนต์แนะนำติชมอะไรก็เขียนไว้ได้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมวันนี้สวัสดีครับ แถมแถมนิดนึงใครรอดูคลิปตีมังกรตอนนี้ผมปั้นน้องเข้ารายหนึ่งดาวเวลสี่สิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยว มังกรมาจะหาทีม ที่ใช้น้องเข้ารายไปตีดู ได้แต้มเยอะได้แต้มน้อยยังไงเดี๋ยวจะมาบอกเล่ากันอีกครั้งขอบคุณครับ